สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 27 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับ เราเจอกันในช่วงสายๆแบบนี้ครับพร้อมๆกับเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวช่วงแรกของรายการเนี่ยจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจว่ากันด้วยเรื่องราวของสภาวะเงินเฟ้อในไตรมาสแรกเป็นอย่างไรบ้างดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะครับไปคุยกับคุณณัฐพร ตรีรัตน์ศิริกุลรองกรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับวันนี้เรื่องราวของ ESG ซึ่งเป็น ทิศทางใหม่ที่นักลงทุนต้องจับตาคืออะไรนะครับ ESG พูดคุยกับอาจารย์กิติพัฒน์ แสนทวีสุขผู้เชี่ยวชาญด้านการออมและการลงทุนอาจารย์ประจำภาควิชา เศรษฐศาสตร์คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ GSB Reopen ธุรกิจโรงแรมและก็ Supply Chain ของโรงแรม ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการในเฟสที่2นะครับโดยมีวงเงินสินเชื่อรวมทั้งโครงการอยู่ที่ 3,000 ล้านบาทนะครับเปิดให้ยื่นขอได้แล้วจนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ สำหรับสินเชื่อ GSB Reopen ธุรกิจโรงแรมแล้วก็ Supply Chain ของโรงแรมเฟส 2 ในวงเงิน 3,000 ล้านบาทนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรม แล้วก็ Supply Chain ของโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารรวมไปถึงกลุ่มผู้ประกอบการที่มีเอกลักษณ์หรือว่าอัตลักษณ์ของท้องถิ่นนะครับสามารถที่จะนำสินเชื่อดังกล่าวไปใช้ ในการปรับปรุงซ่อมแซมสถานประกอบกิจการหรือว่าจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ลงทุนในทรัพย์สินถาวรหรือว่าเป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการสำหรับผู้ประกอบการ SME ผู้ที่จะ ขอสินเชื่อดังกล่าวนะครับถ้าเป็นผู้ประกอบการ SME เป็นบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับซึ่งหากเป็นนิติบุคคลเนี่ยจะต้อง มีบุคคลสัญชาติไทยถือหุ้นอยู่ใน ทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า50%นะครับสำหรับวงเงินสินเชื่อรายละ5ล้านบาทแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน10ปีด้วยกันนะครับส่วนเรื่องการค้ำประกันนั้นสามารถที่จะใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันได้เต็มวงเงินหรือว่าจะเลือกใช้ทั้งหลักทรัพย์ค้ำประกันร่วมกับบสย.ก็ได้นะครับ อัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบคงที่ครับในปีแรกจะอยู่ที่ร้อยละ 3.99 ปีที่2เป็นต้นไปอยู่ที่ MLR ต่อปีนะครับแล้วก็ MLR บวก 1.00 ต่อปีตามประเภทของหลักทรัพย์ที่ใช้ในการค้ำประกันนะครับ และนอกจากนี้ครับยังมีโปรโมชั่นพิเศษช่วง2ปีแรกปลอดชำระเงินต้นด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GSB SME Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 02 299 8899 นะครับ 02 299 8899 หรือจะเป็น GSB Contact Center ก็หมายเลขโทรศัพท์ 1115 นะครับส่วนทาง Facebook เข้าไปที่ GSB Society ก็ได้นะครับ ธนาคารออมสินขอยืนยันนะครับว่าธนาคารไม่มีนโยบายที่จะเชิญชวนให้ยื่นขอสินเชื่อทางโซเชียลมีเดียหรือว่าส่งลิงก์ทาง SMS แต่อย่างใดนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับเป็นกระปุกออมสินรุ่นเด็กดีแล้วก็รุ่นอาชีพในฝัน จำนวน2รางวัลด้วยกันเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็น SMS ก็ได้หรือว่า Facebook Live ก็ได้เช่นกันทาง SMS ส่งคำตอบกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับ ส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการ จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกสินเชื่อ GSB Reopen ธุรกิจโรงแรมและก็ Supply Chain ของโรงแรมซึ่งเป็นเฟสที่2แล้วนะครับโดยจะมีวงเงิน5ล้านบาทด้วยกันวงเงินสินเชื่อนะครับรายละ5ล้านบาทแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน10ปีด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับ ตัวอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้ออกสินเชื่อ GSB Reopen สำหรับธุรกิจโรงแรมแล้วก็ Supply Chain ของโรงแรมซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการในเฟสที่2แล้วนะครับโดยมีวงเงินสินเชื่อรายละ5ล้านบาทแล้วก็มีระยะเวลาการชำระคืนนาน10ปีนะครับนี่เป็นข้อมูล ส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อ GSB Reopen สำหรับธุรกิจโรงแรมแล้วก็ Supply Chain ของโรงแรมเฟสที่2เนี่ยนะครับเป็นสินเชื่อของธนาคารออมสินคำถามคือมีระยะเวลาการชำระคืนเนี่ยนานเท่าไหร่นะครับระยะเวลาในการชำระคืนสินเชื่อนานเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 422 1075 422 1075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 26 เมษายนเมื่อวานนี้จากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณสุภัตราตาทิพย์ เอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของสภาวะเงินเฟ้อในไตรมาสแรกเป็นยังไงบ้างทิศทางเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณณัฐพรตรีรัตน์ศิริกุลนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณณัฐพรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธีรพัฒน์ค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับไตรมาสแรก
ไตรมาสแรก ตัวเลขออกมาก็ อาจจะดีกว่าที่เราประเมินไว้ เราประเมินไว้สูงกว่านี้นะคะตัวเลขไตรมาสแรกเนี่ยออกมาประมาณ
ครับ
3.88 นะคะ แล้วเราก็เห็น เงินเฟ้อในเดือนมีนาคมเนี่ยชะลอค่อนข้างเร็วนะคะ ต่ำกว่า 3% แล้วนะคะ ก็ จริงๆหลักๆแล้วเนี่ย มันเป็นเพราะว่าราคาพลังงานแล้วก็ราคาอาหารนะคะ
ครับ
ที่เราเริ่มเห็นทิศทางชะลอตัวลง นะคะก็ มองไปข้างหน้าเนี่ยทิศทางนี้เราก็ยังมองว่ามันน่าจะค่อยๆชะลอตัวลง
ครับ
นะคะไตรมาส2ไตรมาส3โดยเฉพาะครึ่งปีหลังเนี่ยเราน่าจะเห็นตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยที่มันต่ำกว่าระดับ 3% ค่ะ
อืม ครับเป็นไปได้นะถ้าเกิดลองไล่ รายเดือนมาได้ไหมฮะคุณณัฐพรนะตั้งแต่มกรามา
มกราคมเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ย
ครับ
5%
ครับโอ้โห
นะคะ เราไล่ไป
อันนี้ต่อเนื่องมาจากปีแล้วมาเนี่ย
ย้อน ปีที่แล้วเนี่ยจุดพีคเนี่ยมันอยู่ที่ไตรมาสที่3 นะคะโดยเฉพาะเดือนสิงหาคมเนี่ยตัวเลขเนี่ยพุ่งขึ้นไป
อ๋อ ครับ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  ครับ
7.9 เกือบ8
7.9 สิงหาปีที่แล้ว 7.9 นะฮะ
ใช่
ครับ
ค่ะแล้วเราก็จะเห็นตัวเลขเนี่ยมันเริ่มค่อยๆทยอยลงมาเป็น 6% 5% ปลายๆแล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่มีนาคมเนี่ยประมาณ
อ่า ครับ
2.8%
จาก 7.9 เหลือ
นะคะ
2.8 โอ้โห
ใช่ค่ะมันลงค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นลงขาเดียวไม่ใช่ลงลงขึ้นขึ้น
5% น่ะ อ๋อไม่
ค่ะแล้วก็ลงเยอะด้วย
ลงเยอะด้วยครับปัจจัยเดิมๆเลยหรือเปล่าฮะคุณณัฐพรนะ
ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องของราคาพลังงานเป็นหลักนะคะที่มันเร่งตัวขึ้นไปปีที่แล้วปีนี้เนี่ยมันยังขึ้นอยู่แหละแต่ว่ามันขึ้นในอัตราที่มันจะชะลอลงนะคะ
ครับ ครับ อืม
แล้วโดยเฉพาะในเดือน พฤษภา
ครับ
มิถุนากรกฎาสิงหา นะคะ เป็นเพราะว่าฐานที่สูงปีที่แล้วมีเรื่องสงครามรัสเซียยูเครน
อ่าครับ
ที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกมันดีดขึ้นไปเกิน100ตรงนั้นก็จะเป็นฐานที่ทำให้เงินราคาพลังงานในช่วงที่เบียนไปพฤษภา
ครับ
กรกฎาสิงหาเนี่ยนะคะอาจจะเห็นภาพพลังงานติดลบได้
อ๋อตอนนั้นมันมีเอฟเฟกต์แล้วนี่ใช่ไหมฮะเพราะว่าสงครามมันเกิดตอนเดือนกุมภาใช่ไหมฮะเป็นปลายเดือน
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
นะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาอาหารเนี่ยถ้าจะไปดู ราคาอาหารเนี่ยก็ยังขยายตัวนะคะเทียบต่อปีเนี่ยก็ยังสูงอยู่นะคะอันนี้เนี่ยอย่างที่กระทรวงพาณิชย์บอกไว้นะคะก็เป็นเรื่องของราคาต้นทุนวัตถุดิบ
ครับ
เรื่องราคาอาหารสัตว์เรื่องปุ๋ยอะไรที่ยังสูงอยู่ นะคะ ทีนี้ราคาอาหารเนี่ยจะเป็นตัวแปรเหมือนกัน ในช่วงระยะถัดไปนะคะช่วงที่เหลือของปีเพราะว่ามันอาจจะมีคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดภัยแล้ง
อืม
โยนะคะก็จะต้องไปดูว่าผลผลิตทางการเกษตรนี่มันจะออกมาได้มากน้อยขนาดไหน
ครับ
เรื่องค่าไฟก็เช่นกัน
ครับ
นะคะ ก็ยังเป็นตัวกดดันอยู่ค่ะ
อืมครับโอ้แสดงว่าปัจจัยหลักๆนี่น่าจะคลี่คลายลงไปผมใช้คำนี้ได้ไหมเรื่องของธนาคารที่สหรัฐเกี่ยวไหมฮะ
เรื่องของ
มาตรการทางการเงินของสหรัฐ
ใจ อ๋ออันนั้นเงินเฟ้อถ้าโครงสร้างเงินเฟ้อของแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
นะคะใช่ของเราเนี่ยจะเห็นว่าเราพีคไปละแล้วก็เราเนี่ยค่อนข้างชะลอตัวค่อนข้างเร็วทีนี้ถ้าย้อนกลับไปดู
ครับ ครับ
move กลับไปดูฝั่งของ สหรัฐ
ครับ
ยุโรปนะคะแล้วก็อังกฤษก็จะเห็นว่าของเขาเนี่ยยังคาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงแต่ว่ามันก็มีทิศทางที่มันลงมาแล้วล่ะ
ยุโรป ฮะ
นะคะคือทุกคนผ่านจุดพีคมาเพียงแต่ว่าจะลงเร็วลงช้าต่างกันนะคะอย่างสหรัฐอย่างอเมริกาเนี่ยจะเห็นว่าเงินเฟ้อเขาลงก็
อืม
ถ้าเทียบกับยุโรปเนี่ยก็อาจจะดีกว่าหรือว่าถ้าเทียบกับอังกฤษเนี่ยอังกฤษนี่หนักเลย
กับ
นะคะเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังเป็นเศรษฐกิจเดียวที่เงินเฟ้อเนี่ยยัง double digit อยู่
อืมโอ้โห
10% ค่ะ
ครับ
แล้วก็ ยุโรปเนี่ยยูโรโซนเนี่ยก็จะเห็นการผ่านจุด สูงสุดมาละแล้วตอนนี้เนี่ยก็เงินเฟ้อก็ไหลลงมาอยู่ประมาณ
ครับ
6.9%
มากกว่าบ้านเราเยอะนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วก็อย่างของอเมริกาเองตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ
ฮะ
5%
ครับ
ค่ะทีนี้มันจะมีนัยยะอะไรมันก็จะส่งมันจะส่งผลมันจะมีนัยยะต่อนโยบายการเงินก็คือการขึ้นดอกเบี้ย
อืม
นะคะคือตอนนี้เนี่ย ทั้งธนาคารกลางหลักทั้ง3ที่เนี่ยน่าจะยังต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อ
อืมครับ
นะคะ อย่างเฟดเนี่ยใกล้ละใก
ใกล้ละใกล้ประชุมอีกแล้ว
ล้จะจบ cycle มากละใกล้จะประชุมแล้วก็ใกล้จะจบละใกล้จะจบ cycle นะคะเพราะเขาขึ้นไปเยอะแล้ว
ครับ
5% แล้วก็รอบนี้ก็ตลาดก็ยังมองว่าอาจจะขึ้นไป 5.25 นะคะ
อืม
ECB เองเขาก็บอกว่าเงินไอตัวเงินเฟ้อพื้นฐานเขายังค่อนข้างสูง เขาก็กังวล ก็อาจจะตลาดก็คาดว่าเอ๊ะรอบนี้อาจจะขึ้น50 basis point เลยหรือเปล่าจาก 3.5 ไปเป็น
อืม
4 นะคะแล้วก็ BOE ธนาคารกลางอังกฤษอันนี้ต้องขึ้นต่อแน่นอนตอนนี้เรทก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
4 4.25
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าธนาคารกลางหลักเหล่านี้เนี่ย ดอกเบี้ยเนี่ยเขาไปประมาณ 4% 5% แล้วนะคะ
น่าฝากนะฮะ
ถ้าเทียบกับบ้านเรา <laughs> ถ้าเทียบกับบ้านเราเนี่ยกนง.ของเรา 1.75 นะคะแล้วก็ใกล้ที่จะจบละเพราะเงินเฟ้อเราก็ลงเร็ว
ครับ อ่าใช่
นะคะก็อาจจะขึ้นไปอีกสัก รอบสองรอบนะคะก็อยู่ที่ประมาณ 2% นะคะ 2% ที่
คุณณัฐพรใช้คำว่าอาจจะนี่มีนัยยะนะฮะ
คือเราก็ยังต้องเผื่อไว้
อ่าครับครับ
ไม่สามารถแต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็น่าจะ 2% 2.25 นะคะ
หมายความว่าไม่ขึ้นก็ได้หรือจะขึ้นก็ได้นิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะอืม
เรา ขึ้นอีกนิดหน่อยก็คงจะจบแล้ว
อ๋อครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าทีนี้ถ้าฝั่งธนาคารกลางหลักเนี่ยเขาไม่จบ
สมมุติว่าเขาไม่จบครับ
สมมุติว่าเขาไม่จบแล้วเขาขึ้นไป rate ที่ค่อนข้างสูงกว่าเราเยอะ
ครับ
เราประมาณ 2% เขา 4% 5%
โอ้โหเท่าตัวอืม
อ๋อนะคะมันก็ยิ่งทำให้ตลาดผันผวนเลย
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ขึ้นนะคะมันก็อันนั้นมันจะเป็นผลกระทบทางอ้อม
ครับ
อาจจะเรียกว่าทางตรงก็ได้นะคะ
ฮะ
สำหรับเรื่องเงินเฟ้อที่มันมีผลต่อดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางหลักแล้วมันจะมีผลกระทบกับเราด้วย
อืมครับแต่ถ้าจะไปเปลี่ยนใจ
ค่ะ
ธนาคารกลางสหรัฐกับอังกฤษที่คงไม่ได้นะฮะเขาก็ต้องมีวิธีการของเขาในการแก้ปัญหาตรงนี้
เขาก็มี วัตถุประสงค์เขาก็มีหน้าที่ของเขาในการที่จะรักษาเสถียรภาพทางด้านราคาของเขาค่ะ
ครับ ครับทีนี้ของเราเนี่ยนะครับพอเงินเฟ้อมันลงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเวลามันลงมาอย่างนี้ปุ๊บ มันจะส่งผลยังไงต่อภาพรวมทางเศรษฐกิจนะคุณณัฐพรนะ
ทีนี้ พอลงมาเนี่ยมันก็คงจะเป็น แรงกดดันทางด้านต้นทุนการผลิต แรงดันทางด้านกำลังซื้อของคนเนี่ยมันผ่อนลงแต่นี้ไม่ได้บอกว่า
ฮะ อ่าครับ
กำลังซื้อของคนมันจะเร่งตัวกลับขึ้นมาเพราะเงินเฟ้อมันชะลอ อย่าลืมว่าปีที่แล้วเนี่ยเงินเฟ้อเร่งขึ้นไป
มันแค่ปัจจัยเดียว อืม
6% กว่าแล้วปีนี้เนี่ยยังขึ้นไปอีกเกือบ 3% แปลว่าอะไรแปลว่าระดับราคาเนี่ยมันก็ยังไปต่อเพียงแต่มันไปต่อในอัตรา
ครับ อัตราที่มันชะลอตัวลงใช่ไหมฮะอืม
มันชะลอตัวลงแปลว่าของถ้าเรามองว่าปีที่แล้วแพงปีนี้ก็ยังแพงอยู่
อืม ครับ
แต่การขึ้นของมันเนี่ยอาจจะขึ้นไปไม่เท่าปีที่แล้ว
ครับ
นะคะค่ะ
ครับเอ๊ะอย่างนี้อืมกำลังจะสงสัยอย่างนี้ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแปลว่าสิ่งของต่างๆที่มันขึ้นไปเมื่อปีที่แล้วตอนที่มันพีคหนักๆเนี่ยโอกาสที่มันจะลงมามันก็ไม่ค่อยมีดิฮะถึงแม้ว่าต้นทุนมันจะต่ำลงก็ตามนะ
ก็ ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วราคาสินค้าอุปโภคบริโภคถ้ามันขึ้นไปแล้วต้นทุนเนี่ยมันไม่ค่อยมัน
มันลงยากนะ
ลงยาก
อ่า
ยกเว้นว่าไม่เหมือนกับพวกราคาน้ำมันราคา commodity สินค้าโภคภัณฑ์นี้มันเคลื่อนไหว
ฮะฮะ
ตามตลาดโลก
ครับ
ราคาน้ำมันมันจะเห็นว่าเรามีปรับขึ้นปรับลงได้
ครับใช่ครับ
แต่อย่างราคาอาหารนอกบ้านเนี่ยในเมนูขึ้นไปแล้วเราไม่ค่อยเห็นว่าร้านค้าร้านอาหารปรับราคาลง
อืม
เพราะมันไม่ใช่แค่ตัววัตถุดิบ
อ่า
เรื่องอาหารมันจะมีเรื่องพลังงานเรื่องค่าแก๊สเรื่องค่าแรงเรื่องอะไรด้วย
อืม
ต่างๆมันก็จะไม่ค่อยได้ปรับลงเท่าไหร่
ครับแล้วมันเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้ไหมฮะว่าพอผู้บริโภคเห็นว่าเอ๊ะทำไมสินค้ามันขึ้นมาแล้วไม่ยอมลงมาเนี่ยเราก็ใช้ให้มันน้อยลงหน่อยหนึ่งเพราะเราก็มีตังค์จำกัดอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยแล้วในที่สุด
นะคะ
ภาคบริการเขาก็ต้องค่อยๆปรับลดราคาลงมาหรือไม่ก็ต้องมีบริการเสริมอะไรขึ้นมาทำนองนี้มีไหมฮะ
หมายถึงภาคบริการใช่ไหมคะ
ภาคทั่วไปเนี่ยครับร้านอาหารร้านว่าไป
ถ้า ร้านอาหารเนี่ยจริงๆเขาจะวิธีการเนี่ยส่วนใหญ่ เขาก็จะอั้นต้นทุนเอาไว้
อ่าฮะ
จริงๆเขาอาจจะส่งผ่านไปได้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราไปขึ้น ราคาอยู่ดีๆขายอยู่50แล้วเราไปขึ้นเลย60 70 อะไรอย่างเงี้ยมันก็ในระยะแรกเนี่ยคิดว่าผู้ประกอบการเนี่ยน่าจะปรับตัวโดยการอาจจะลดขนาดลงก็จะเห็นว่าอุ้ยทำไมบางทีเราไปซื้อ
60 อืม อ๋อทำไมมันน้อยลง อืม
อาหารเราได้น้อยลงได้ปริมาณน้อยลง
ทำ อาจจะใช้วิธีการเปลี่ยนจานใช่ไหมฮะแต่ว่าขนาดน้อย <laughs> จริงๆก็เป็นอาหารน้อยลงปริมาณน้อยลง
อันนี้เป็นแท็กติกแล้วแต่
เอาแล้วแต่นะ ไม่ใช่อะไรผมสงสัย
ก็อาจจะเป็นไปได้แล้วก็ถ้ามันไม่ไหวจริงๆต้นทุนมันมามันเขาอั้นไม่ได้จริงๆเขาก็คงต้องขอปรับขึ้นซึ่งเราก็จะเห็นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ฮะ
ก็จะเห็นว่าร้านอาหารก็ขอปรับขึ้นนะแบบราคาพลังงานก๊าซหุงต้มราคาค่าแรงอะไรมันต้นทุนวัตถุดิบอะไรก็ขึ้น
มันสูงขึ้นใช่
เขาก็อั้นไม่ไหวเขาก็ต้องขอขยับขึ้น
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมันต้องมีจุดที่มันจะสมดุลกันเองใช่ไหมฮะ
ใช่สมดุลสมดุลเนี่ย
โดยหลักการ
โดยหลักการเนี่ยราคามันพอมันปรับขึ้นเนี่ยสิ่งที่มันพอจะอยู่ได้คือรายได้
อืม
กำลังซื้อของคนควรจะต้องปรับขึ้นตามไปด้วย
ครับ
นะคะถ้ามันไล่กันไม่ทันมันก็จะเป็นปัญหามันก็จะเป็นประเด็นกดดัน การใช้จ่ายของคน
ฮะ
นะคะ
อืมครับอ่ะเอาไปนว่าก็ต้องติดตามกันส่วนจากนี้ไปเดือนนี้เดือนเมษาไตรมาส2จะเป็นยังไงครับคุณณัฐพรครับ
ไตรมาส2เราอาจจะเห็นเงินเฟ้อนะคะภาพเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะต่ำกว่า 3%
อืม
นะคะอย่างที่เรียนว่ามันจะมีเรื่องราคาพลังงานที่เราอาจจะเห็นภาพที่มันติดลบ
ครับ
year on year นะคะเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วมาเป็นตัวฉุดค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย เราก็คงจะเห็นเงินเฟ้อเนี่ยทยอยลดลง
ครับ
นะถ้าราคาน้ำมันในตลาดโลกไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่มันเซอร์ไพรส์
อืม
ค่ะ
ครับคงจะได้เห็นอีกไม่นานเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีก3เดือนข้างหน้า4เดือนข้างหน้ามาคุยกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะเรื่องนี้
ได้ได้ค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณนะครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณณัฐพรตรีรัตน์ศิริกุลนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดนะครับก็อย่างที่คุณณัฐพรบอกแล้วว่าปัจจัยของอเมริกาของยุโรปกับของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็วิธีการมันก็จะไม่เหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเขาใช้นโยบายการเงินแต่ของเราไม่ได้ใช้เราใช้วิธีการอย่างอื่นนโยบายการเงินเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะต้องคิดวิธีการที่เหมาะสมกับบ้านเราแล้วก็อะไรก็ตามที่เหมาะสมกับบ้านเราซึ่งเราไม่ใช่ประเทศที่สามารถผลิตพลังงานได้เองนะครับต้องไปซื้อพลังงานเบื้องต้นก็คือน้ำมันเนี่ยมาจากที่อื่นเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้วิธีการแก้ปัญหามันจะไม่เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าตัวเลข 2.8 เนี่ยถือว่าน่าสนใจเดี๋ยวดูต่อในไตรมาสที่2นะครับตั้งแต่เดือนนี้แหละครับเดือนเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับติดตามกันเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องราวของ ESG หรือว่าประเด็นเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมสังคมและบรรษัทภิบาล จะมีส่วนที่สำคัญสำหรับนักลงทุนจะต้องจับตามองเทรนด์หรือว่าแนวโน้มตรงนี้อย่างไรนะครับพูดคุยกับอาจารย์กิตติพัฒน์แสนทวีสุขผู้เชี่ยวชาญด้านการออมและการลงทุนอาจารย์ประจำภาควิชา เศรษฐศาสตร์คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับ ส่วนคำถามวันนี้นะครับถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อ GHB Reopen สำหรับธุรกิจโรงแรมและก็ supply chain ของโรงแรมซึ่งเป็นเฟสที่2เป็นสินเชื่อของธนาคารออมสินเฟสที่2เนี่ยนะครับคำถามคือมีระยะเวลาการชำระคืนนานเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ